สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเอาแมสออกนะคะ ดิฉัน คุณครูนิตยาฉิมวงศ์ หัวหน้าสายชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ขอต้อนรับนักเรียน มัธยมศึกษาปีที่ 3 ทุกๆคน ในปีการศึกษา 2563 ภาคเรียนที่ 1 การเรียนอยู่ในช่วงของยุคโควิด แล้วเราก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบของนโยบายของทางราชการอย่างเคร่งครัดนะคะผู้ปกครองไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องความปลอดภัยนะคะ อีกสักพักมันคงเข้าสู่ภาวะปกติ ที่เราจะได้เรียนพร้อมกันทั้งโรงเรียน